สวัสดียามเย็นทุกท่านครับ วันนี้ เราเอา รถไถนะฮะ รถไถจาก เสี่ยเปรมนะฮะเสี่ยเปรม มาทำการ ปรับ ในส่วนของถนนรอบพื้นที่ให้เรานะฮะ เนื่องจากว่าถนนที่เราทำขึ้นมาเนี่ยยกเป็นคันขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ยังมีสภาพที่ค่อนข้างจะขรุขระนะฮะ เราก็ได้ใช้รถไถนะฮะมาทำการปรับแต่งให้เรียบอีกทีนึง เพื่อความสะดวกในการสัญจรในการ ขนพวก อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการเกษตรของเรานะครับ รวมถึงวันนี้เราจะทำการไถนานะฮะไถนาเพื่อจะทำการหว่านปอเทืองใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ รอบที่แล้วที่เราหว่านไปเนี่ย เพลินว่า ฝนทิ้งช่วงไปนะฮะฝนไม่ตกก็เลยทำให้ปอเทืองของเรานั้น เหี่ยวแห้งตายไปนะฮะคืองอกขึ้นมาเป็นถั่วงอกแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเจอแดดแรงๆก็เลยเหี่ยวแห้งไปนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะทำการไถ นะฮะไถนาใหม่แล้วก็ หว่านปอเทืองซ่อมอีกรอบหนึ่งนะฮะเผื่อว่า ปอเทืองจะได้ เติบโตขึ้นไปแล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดให้กับเรานะฮะในในหน้าทำนานะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เคยถ่ายให้ชมหลายเที่ยวหลายรอบแล้วนะฮะเราก็จะทำการปลูกป่าสองข้างนะฮะแล้วตรงกลางเนี่ยตรงที่รอยรถไถเนี่ยก็จะเป็นถนนนะฮะซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับ เราจะทำการปลูกทั้ง ไม้ป่าไผ่ แล้วก็มีพวก มะพร้าวนะครับก็จะผสมผสานกันไปนะครับ ผสมผสานกันไปนะในแนวทางของเกษตรอินทรีย์เกษตรผสมผสานนะฮะ ตามแนวทางศาสตร์พระราชานะครับตรงนี้ เราจะสังเกตว่า กล้วยเนี่ยนะฮะเริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะอยู่ตรงไกลๆตรงโน้นเนี่ยนะฮะ กล้วยเริ่มแทงยอดขึ้นมาพอสมควรแล้วนะฮะ ถ้าได้น้ำฝนมาอีกสักหน่อยนึงนะฮะซึ่งตามพยากรณ์แล้วเนี่ยก็บอกว่าพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้านะครับ สามถึงหกวันนี้ก็ วันที่สามจะหมดวันแล้ว <laughs> ก็ยังไม่มีวี่แววนะฮะ แต่อากาศว่าแต่อากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนนะฮะร้อนมากนะฮะ อบอ้าวเป็นพิเศษนะฮะ คิดว่าถ้าตกเนี่ยก็น่าจะตกหนักอยู่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้ก็จะทำการ ไถปรับพื้นที่นาไว้ด้วยนะฮะ เผื่อว่าฝนตกลงมานะฮะก็จะได้หว่านปอเทืองไปนะครับ นะครับตอนนี้ทางรถไถก็กำลังปรับแต่งถนนรอบนาอยู่นะฮะ พอเกลี่ยถนนเสร็จแล้วก็น่าจะลงมาไถนาให้เรานะครับ โอเคครับเดี๋ยว ปรับนาเสร็จแล้วยังไงความคืบหน้าเดี๋ยวจะทำการถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ